เห็นเลขอะไร
ไม่ผมไม่เห็น
เฮ้ยจริงดิมึงไม่เห็นเลข10ตัวใหญ่ๆตรงนั้นเหรอวะ
หมายความว่าไงเลข10มึงพูดถึงอะไรนะ
เลข10สีแดงตัวใหญ่ๆตรงนั้นไงมึง
ไหนกูไม่เห็นอะไรเลย
แย่แล้วไอ้นายมึงเป็นตาบอดสี
ก็แค่สีแดงชีวิตนี้มองไม่เห็นแค่สีเดียวก็ไม่ได้ทำให้ลำบากขึ้นหรอก โค บู บู โอ้โอ้ไอ้กุยไอ้ฮอนช่วยด้วยเก้าอี้ลอยได้ บู
ไหนนายเก้าอี้ลอยได้ ไหนพวกมึงผีโจมตีบ้านเราอีกแล้วเหรอ เอออิวไอ้แบงค์มึงมาทำอะไรในห้องพวกกูเนี่ย
เดี๋ยวแล้วไอ้แบงค์เกี่ยวอะไรพวกมึงไม่เห็นเก้าอี้ลอยได้ตรงหน้ามึงเหรอ
โอ้ไอ้แบงค์ไอ้ทุเรศเอ้ยใส่กางเกงเถอะแบงค์มันน่าเกลียด
ฮะไหนไอ้แบงค์มันอยู่ตรงไหน